วันนี้มีน้องส่งหน้ากากมาถามซีนะคะ ว่าหน้ากากแบบเนี้ยสีฟ้าแบบนี้นะคะ มันแตกต่างกับหน้ากากสีเขียวที่เราเคยใช้กันยังไง วันนี้ซีก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ซีได้ตัดมาให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันมีกี่ชั้นนะคะ สีเขียวนะ อันนี้ก็คือที่เราใช้กันปกติทั่วไป อันนี้มันจะมีสามชั้น อันนี้ให้เพื่อนๆดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ มีสามชั้น ชั้นนอกสุดเนี่ยคือชั้นที่สามารถป้องกันน้ำได้เนาะ ชั้นกลางก็คือจะเป็นชั้นฟิลเตอร์ตัวกรอง พวกกรองฝุ่นกรองละอองเนี้ยค่ะ ชั้นในที่ชั้นในสุดก็คือชั้นที่สัมผัสกับผิวหน้าของเราอะค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยดูดซับความชื้น พวกเหงื่ออะไรของเราอะค่ะ ทำให้เราใส่สบายมากขึ้นนะคะ อันนี้คือแบบมาตรฐานที่เราใช้กันเนาะ มาดูหน้ากากสีฟ้ากันนะคะ ก็คือหน้ากากแบบนี้นะ ก็คือมันจะมีสามชั้นเหมือนกัน ชั้นนอกสุดเนี่ยก็คือมันก็มันก็บางอยู่แล้วล่ะเนาะ มันมีสามชั้นเหมือนกัน ที่เหมือนกันก็คือมันมีสามชั้น แต่ข้อแตกต่างกันก็คือชั้นกลางอะค่ะ อ่ะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้มันบางมาก บางจนเราเห็นเห็นทะลุไปเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นการกรองเนี่ย อันนี้ซิคงบอกประสิทธิภาพไม่ได้ว่ามันจะกรองได้แค่ไหน เรื่องฝุ่นละออง เรื่องเชื้อโรค แต่ที่แน่ๆเนี่ย คนที่ใส่เนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัย ถ้าเกิดเราต้องไปในสถานที่ที่มีการระบาดของเชื้อ หรือว่าไปในที่ที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ปลอดภัยกับคนใส่ยังไงก่อนที่เราจะซื้อหน้ากากเนี่ย เราต้องตรวจสอบทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่าหน้ากากแพงแล้วมันก็ต้องมีคุณภาพด้วย ยังไงซีเป็นห่วงทุกๆคนจริงๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยังไงบ๊ายบายค่ะ